สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Sevenshop นะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำหูฟังบลูทูธกันอีกตัวหนึ่งนะครับ หูฟังบลูทูธระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ที่เราขายอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Mifo นะครับ รุ่น โอ เจ็ด นะครับ ก็ตัวนี้เป็นการอัปเกรดมาจากรุ่น โอ เจ็ด เดิมนะ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ โอ เจ็ด ก่อนหน้านี้เคยออกมาแล้วนะครับ หน้าตาเหมือนกันเปียบเลยนะครับ จะเป็นรุ่น โอ เจ็ด ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆ รอบนี้ผมทีแรกเข้าใจว่าเขาแค่ repackage นะ ปรากฏว่าไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ มันเป็น อ่า มันเป็นการอัปเกรดครั้งใหม่ของตัว Mifo โอ เจ็ด เองจากรุ่นเดิมที่แล้วนะครับ ที่มี สอง รุ่นนะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมกว้างๆนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะนะครับ ตัวเนี้ยเขาก็ทำการอัปเกรด driver ภายในใหม่มานะครับ โดยที่รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับสำหรับ Mifo โอ เจ็ด ตัวใหม่นะครับอันดับแรกเลยคือที่เห็นชัดก่อนเลยคือแพ็กเกจนะครับ ต้องต้องขอบอกตามตรงว่าครั้งแรกที่ผมเห็นผมเข้าใจว่าเขาแค่ repackage นะ เพราะว่า อ่าส่วนตัวผมชอบแพ็กเกจแบบเดิมมากกว่านะครับ มันดูดีกว่า แล้วเวลาจัดเรียงผมว่ามันดูสวยกว่านะ กล่องมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ รอบนี้เขาก็ทำมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องนี้เวลาเปิดก็คือสไลด์มาของมันจะวางอยู่ข้างในเป็นลึกๆนะครับ คล้ายๆคล้ายๆกล่องเหมือนกล่องกล้องพวกพวกแบบ เอส เจ Cam หรืออะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ตัวกล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวอุปกรณ์ภายในก็จะมีตามในภาพนี้เลยนะครับ จะมีสายชาร์จแบบ Type C หนึ่งเส้นนะครับ สีเขียวตามตามของเขาเลยนะครับ ทุกรุ่นก็จะแถมสายรุ่นนี้แหละสีเขียวนะครับ แล้วก็คู่มือใส่มาในซองมันแบบนี้แทนเล็กๆแล้วนะครับ เพราะว่า รอบนี้กล่องมันเป็นแนวนี้นะครับ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนคู่มือไปด้วยนะครับ รวมถึงตัว ear cap นะครับ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นแพ็กเกจนี้ก็ให้มาสวยกว่านะครับ เป็นแบบนี้นะครับจำนวนเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าของเดิมเขาจะใส่มาในถุงซิปเล็กๆ แล้วก็ยัดอยู่ในกล่องนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็ทำมาอย่างเงี้ยดูดีหน่อยนะครับ เป็นแบบกล่องมีที่เก็บอะไรเรียบร้อย แต่ว่าก็ก็ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนตัวหูฟัง ตัวตลับเนี่ย อ่า Mifo โอ เจ็ด เนี่ยก็เช่นเคยนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งตัว คือตลับเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ เป็นหูฟังที่พกใช้รายวันเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ มันเล็กนะครับ แล้วก็ อ่าต้องบอกว่าในส่วนของการผลิตตัวตลับเนี่ยนะครับ ก็ดีมาตั้งแต่รอบแรกนะครับ คือเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ ทำผิว anodize มานะครับ คือขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามีน้ำหนักแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับ คือบานพงบานพับอะไรเขาก็ทำมาดีหมดเลยเป็นโลหะนะครับ ด้านในก็ตรงนี้เป็นส่วนที่แสดงปริมาตรแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ปัญหามันจะมีอย่างตรงที่ว่าออโทษนะครับ ตัวนี้มันออกมาด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือสีนี้นะครับ เป็นสีเทาๆดำๆเขาเรียกสีดำนะครับ แต่จริงๆพอดูจริงมันจะไม่ได้ดำปี มันจะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับ กึ่งๆควันบุหรี่แบบเข้มๆนะครับ แล้วก็อีกสีคือเป็นตัวตัวสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบ body เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลองหารูปในเว็บดูเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ มีสองสีนะ ตัวสีน้ำเงินด้านในก็จะเป็นสีขาว ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าผมชอบสีนี้มากกว่านะ ก็ ในส่วนของภายนอกนะครับ ก็ต้องบอกว่า Mifo โอ เจ็ด เนี่ยเท่าเท่าที่ขายมานะครับ มันออกมาทั้งหมดเนี่ย ถ้านับรุ่นนี้ด้วยเนี่ย เป็นรุ่นที่ สาม แล้วโดยที่ ไม่ได้มีรายละเอียดภายนอกอะไรที่มันแตกต่างกันเลยนะครับ ใน สอง รุ่นแรก รุ่นแรกเคยออกมา สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นที่มีหนึ่ง อ่า หนึ่ง driver แบบ Balance Armature นะครับ แล้วก็รุ่นที่เป็น สอง Balance Armature นะครับ ในรุ่นแรกนะครับ จะต่างแค่สีกล่องนะครับ แต่ว่า ถ้าเราหยิบตัวหูฟังออกมาเนี่ย เราจะดูไม่ออกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนใน สาม รุ่นนี้นะครับ ดูไม่ดูไม่ออกแยกไม่ได้เลยนะครับ เพราะตรงนี้เขาเขียนเหมือนกันหมดเลย คือว่าเขียนแค่เป็นโมเดล โอ เจ็ด แบบนี้นะครับ โดยที่เขาไม่ได้มี จุดให้เราสังเกตหรือจำแนกมันได้นะครับ ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน เพราะฉะนั้นตอนซื้อเนี่ยคือแยกได้จากกล่องอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ารายชื่อการเชื่อมต่ออะไรก็ยังเป็นชื่อแบบเดิม ระบบมันเหมือนเดิมหมดนะครับ โดยที่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือตัวบริษัท Mifo เองนี่ผมเช็คจากหน้าเว็บเพจเขานะ เขาก็จะยกเลิกการผลิต สอง รุ่นเดิมไปแล้วนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็น Balance Armature นะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ย ตัว Mifo โอ เจ็ด เนี่ยจะผลิตเหลือรุ่นเดียวคือรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ ภายนอกจุดที่จำแนกได้ก็คือเขาจะเขียนตรงนี้ว่า Deep Bass นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Dynamic Speaker Driver อย่างนี้นะครับ ก็จะแยกมาอย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ โดยที่ อ่ะเรามาดูสเปคกันนะครับ ในส่วนของรุ่นเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบ driver แบบ Balance Armature สอง ตัวนะครับ chipset เป็น Qualcomm สามศูนย์สองศูนย์ นะครับ รองรับ aptX ซึ่งตรงเนี้ยตัว chipset อะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น driver แบบใหม่นะครับเขาเขียนมาอย่างนี้ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อตัวนี้นะ เขาบอกว่า driver เขาเป็น Carbon Nanotube Diaphragm Dynamic Speaker Driver Unit นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น driver ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับ Mifo โอ เจ็ด เนี่ยเป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นใครใช้นะ จะมีแค่ Mifo โอ เจ็ด รุ่นเดียวที่ใช้นะครับ แล้วก็พวก โอ สี่ อะไรก็ยังเป็น Dynamic ธรรมดานะครับ ยังไม่มีตัวไหนที่จะใช้เทคโนโลยีนี้ นะครับไอ้ Carbon Nanotube เนี่ย ซึ่ง เขาเคลมว่ามันให้เสียงเบสแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมอะไรที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงส่วนอื่นเนี่ยก็ยังเป็นสเปคเดิมนะครับ คือรองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เป็น chipset Qualcomm นะครับ รองรับ aptX นะครับ มีไมโครโฟน สอง ตัวในแต่ละข้างนะครับ เพื่อตัดเสียงรบกวนเวลาสนทนานะครับ แล้วก็ สวิตช์เป็นแบบสัมผัสนะครับ กันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ใช้งานใช้พลังงานต่ำนะครับ ใช้ได้ สี่จุดห้า สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อการเล่นต่อเนื่อง หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวตลับเนี่ยสามารถชาร์จหูฟังได้ สามรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคคร่าวๆ นี้เรามาดูที่ ไออุปกรณ์นี้ก็เหมือนที่กี้แจ้งไปนะครับ มีสายมีคู่มือมีจุก ทีนี้ก็มาดูตัว ตัวเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ คือตลับเป็นวัสดุเป็นโลหะอะไรอย่างนี้นะครับ หยิบมาให้ดูตัวก่อน ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับในส่วนของภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลย จะสังเกตได้ตรงนี้ตรงเดียวเท่าที่ผมลองนะ ในส่วนของ โอ เจ็ด ตัวสอง driver เดิมนะครับ ไอตัวตัวไอไอข้างในเนี่ยนะครับ ไอตัวกันขี้หูด้านในเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ที่ผมเคยใช้มานะ ตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว นี่คือส่วนแค่แค่ส่วนเดียวนะครับสำหรับ รูปร่างหน้าตาภายนอกที่จะแยกมันได้นะครับ นอกนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอามาสลับกันเนี่ยดูไม่ออกเลย ให้สังเกตแค่ไอ้ไอ้ด้านในเนี่ยนะครับ เนี่ยอันจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าตัวนั้นอะตรงตรงที่แผ่นกันขี้หูเนี่ยนะครับไอ ear wax อะไรเนี่ยนะครับ จะกันมันจะเป็นสีแดง นะครับ ถ้าท่านใดไม่เคยเห็นก็ลองไปย้อนดูตัวตัวที่ผมรีวิวไว้ครั้งที่แล้วนะ นอกนั้นภายนอกเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวหูฟังวัสดุเป็นแบบนี้ นะครับ สวิตช์เป็นระบบสัมผัสนะครับ มีไมโครโฟนสองตัวแต่ละข้าง ตรงนี้เป็นไฟสถานะนะครับ ตรงนี้นะครับ นี้จะเป็นขีดเล็กๆเนี่ยเนี่ยนะครับ เป็นไฟสถานะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของจุกซิลิโคน ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่ง contact charge นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ตัวตลับนะครับ ตัวตลับก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ คือมันเป็นหูฟังตลับเล็กๆ ซึ่งทำมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จับเนี่ยจะเย็นๆ เป็นโลหะหมดเลยนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ คือเป็นเอ่อเป็นตลับหูฟังที่เล็กแต่หนักนะครับ รู้สึกหนักเลยแหละ นะครับ แล้วก็บานพับอะไรเขาจะเลือกใช้เป็นโลหะหมดเลยเพื่อความทนทานนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟสถานะเวลาเราชาร์จหูฟังนะครับ ตรงนี้ก็เป็น contact สำหรับชาร์จแบตนะครับ เวลาเราใส่ไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำการชาร์จ นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำการชาร์จอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นไฟสถานะมานะครับ ในขณะชาร์จเนี่ย ตัวหูฟังก็จะมีไฟติดงี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mifo โอ เจ็ด ตัว Deep Bass นะครับ ทีนี้เราก็มาถึงส่วนการเชื่อมต่อกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการเปิดเมนูบลูทูธนะครับ ที่ตัวโทรศัพท์เรานะครับนี่อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการหยิบตัวหูฟังออกมาสองข้างเลยนะครับ พร้อมกัน ตัวหูฟังมันจะเชื่อมต่อกันเองก่อน นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อให้เรา กดเชื่อมต่อนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันกระพริบกระพริบอยู่นะครับผมลองรีอันนี้มาแล้วนะครับ จะขึ้นงี้นะครับ จะเห็นว่า อ่าเขาจะขึ้นว่า Mifo โอ เจ็ด อาร์ นะครับ ซึ่งเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ เราก็คือตอนนี้เขาแจ้งว่าอันนี้คือข้างขวานะครับ Mifo โอ เจ็ด อาร์ ให้เรากดเชื่อมต่อไปเลย นะครับ หลังจากนั้นพอมันเชื่อมต่อเสร็จนะครับ อ่า ตอนนี้หูฟังจะพร้อมใช้ในระบบ ที ดับเบิลยู เอส และนะครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่า อ่าเขาจะขึ้น request มาอีกทีให้เรากดเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เรากดไป นะครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรายชื่อหูฟังมันจะต้องขึ้นมาเป็นสองชื่อนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอลองดูนะครับ อ่านี่นะครับ จากนั้นเราลองเก็บเข้ากล่องดูก่อน แล้วเดี๋ยวดึงออกมาให้เชื่อมใหม่ นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมา นะครับ เดี๋ยวมันจะทำการเชื่อมต่อของมันกันเองนะครับ ในส่วนของหูฟังเนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้คืออยู่ในสถานะพร้อมใช้งานละนะครับ เรียบร้อย นะครับ สามารถตอนนี้หูฟังจะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลย นะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยใน โอ เอส เก่านะครับ เวลาเรากดเชื่อมต่อแบบ สอง ครั้งนะครับ มันจะขึ้นเป็น Mifo โอ เจ็ด อาร์ กับ โอ เจ็ด แอล นะครับ เหตุผลที่เขาต้องทำเป็น สอง ชื่อไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่า อ่าเขาออกแบบมาให้มันสามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์เราได้ทั้งหูซ้ายหูขวาในกรณีที่เราจะใช้หูเดียวหรือ สอง หูนะครับ มันจะได้ใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ โดยที่ อ่ามันจะทำการแบบเหมือนกับเชื่อมต่อรอไว้ก่อนเลยนะครับ ในระหว่างหูซ้ายหูขวาที่โทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็พอสมมุติว่าอ่าเนี่ยมันขึ้นรายชื่อฝั่งขวานะครับ ถ้าผมหยิบฝั่งซ้ายมาใช้เนี่ย มันก็ยังจะใช้งานได้ นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะลองเก็บข้างขวาดูนะ อ่ามันจะต้องเชื่อมต่อได้นะครับ เมื่อกี้เรากดไปแล้ว นี่นะครับ อ่านี่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อเลยนะ อ่า ตัวหูฟังเนี่ยพอเชื่อมต่อแล้วมันจะมีมีรายชื่อขึ้นมาสองชื่อนะครับ ก็คือ โอ เจ็ด แอล กับ โอ เจ็ด อาร์ นะครับ อันนี้วางไม่ลงนะ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ Mifo โอ เจ็ด แอล โอ เจ็ด อาร์ นะครับ โดยที่อ่าถ้าจากที่ตอนเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ หูข้างขวาเนี่ยจะเป็นหูข้างหลักนะครับ คือ อ่าถ้าเราหยิบหูขวาขึ้นมาแล้วมันเชื่อมต่อขึ้นข้างขวาก็คือตอนที่เราใช้สองข้างแบบนี้นะครับ นี่สมมุติผมหยิบออกมาสองข้างนะครับ แล้วมันเชื่อมต่อ เดี๋ยวมันจะต้องเชื่อมต่อแค่ข้างเดียวนะครับ คือ ข้างขวานี่ เดี๋ยวมันจะต้องทำการเชื่อมต่อ นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าในกรณีที่ผมเก็บเข้าไปนะครับ บังเอิญผมอยากจะ ใช้หูซ้ายข้างเดียวนะครับ ผมหยิบหูซ้ายขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ รายชื่อมันก็จะมาเชื่อมต่อข้างซ้ายเห็นไหมครับ คือคือไอ้ตรงการเชื่อมต่อเนี่ยงงนิดหน่อยนะ แต่ว่าเขาทำเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ทั้งสองข้าง โดยที่แบบ เวลาเราจะใช้ข้างเดียวนะครับ เราก็ไม่ต้องมากดเชื่อมต่อหรือมารีเซ็ตตัวหูฟังอีกทีอย่างในหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส รุ่นก่อนๆนะครับ ซึ่ง เวลาเราจะแยกใช้ข้างเดียวหรือใช้สองข้างเนี่ย เราจะต้องมานั่งกดเชื่อมต่อใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ในตัว Mifo โอ เจ็ด แล้วก็ หูฟังหลายๆรุ่นที่ใช้ชิปเซตสามศูนย์สองศูนย์ อย่าง SoundPEAts พวก True Engine ก็จะเป็นระบบนี้นะครับ คือพอเชื่อมต่อสมบูรณ์เนี่ย มันจะต้องขึ้นรายชื่อสองชื่อนะ คือมีข้างซ้ายข้างขวา นะครับทำให้การเชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้งานทีละข้างได้เนี่ยเป็นไปอย่างอิสระ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมพยายามพูดให้มันเข้าใจเนาะ จะได้ไม่งงว่าทำไมมันขึ้นสองชื่อนะครับ เวลามันเชื่อมต่อมันจะเชื่อมต่อทีละชื่อแหละนะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะครับ ประมาณนี้ ส่วนฟังก์ชันที่หูฟังนะครับ เขาก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ ฟังก์ชันยังคงเดิมนะ คือเป็นการแตะแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มและลดเสียงนะครับ ในแต่ละข้างนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวมันลั่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสวิตช์ระบบสัมผัสนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาทำมาเป็นแบบแตะครั้งเดียวเล่นหยุดเล่นเนี่ยบางทีมันจะสร้างความรำคาญเพราะว่าบางทีเรามือไปจับจับที่หูฟังมันจะเป็นการเล่นและหยุดเล่นเพลงนะครับ อันนี้เขาก็แก้ปัญหาด้วยการที่แบบถ้าเราแตะครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มและลดเสียงนะครับ โดยที่ฝั่งขวาแตะหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับถ้าแตะฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยจะเป็นการลดเสียงแล้วก็ฟังก์ชันอื่นเช่นรับสายวางสายหรือว่า play pause เพลงนะครับก็ใช้การแตะสองครั้งเอา นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหูฟังในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการนะครับสามารถเปิดดูในคู่มือได้เลยโดยที่ ตัวนี้นะครับสามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆได้ครบที่ตัวหูฟังเลยไม่ว่าจะเป็นการ เล่นและหยุดเพลงรับสายวางสายนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับทำได้หมดเลยเรียก Assistant ต่างๆอย่าง Siri หรือ Google Assistant นะครับ ก็จะใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับสั่งงานได้ที่หูฟังโดยที่เราไม่ต้องเอามือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยสามารถสั่งงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับพร้อมด้วยการที่มันเป็นชิปเซ็ต Qualcomm นะครับจะรองรับระบบ เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์นี้นะครับ ซึ่ง ระบบ เอ พี ที เอ็กซ์ เนี่ยมันจะทำให้ bitrate ในการส่งสัญญาณเสียงเนี่ยดีกว่าบลูทูธภาคปกตินะครับทำให้คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยดีขึ้นแต่ว่า มันไม่ได้รองรับในโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับจะรองรับในโทรศัพท์แค่บางรุ่นโดยเฉพาะตระกูลที่ใช้ชิปเซตของเครื่องเป็น Qualcomm นะครับเช่นพวก หัวเว่ยหรือว่า Samsung ในบางรุ่นนะครับแต่ว่าในส่วนของ iPhone ก็จะยังไม่รองรับส่วนของ เอ พี ที เอ็กซ์ นี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mifo โอ เจ็ด ตัว Deep Bass นะครับ ก็มาถึงส่วนสรุปกันนะครับต้องบอกว่า ผมค่อนข้างชื่นชมในบริษัทนี้อย่างอย่างหนึ่งนะครับที่ที่เป็นมาตั้งแต่ทุกๆรุ่นที่ใช้งานมานะครับคือ ตัวหูฟังตัวบริษัท Mifo เนี่ยนะครับเขาทำหูฟังมาค่อนข้างจะไม่เอาใจตลาดสักเท่าไหร่นะครับคือคือเท่าที่ผมใช้หูฟังมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเหมือนที่ผมเคยพูดนะครับว่า หูฟังส่วนมากนะครับเสียงช่วงนี้นะครับในช่วงราคานี้มันเสียงมันจะคล้ายๆกันหมดเหมือนกับแบบเขา เขาศึกษามาแล้วว่าตลาดทั่วไปเนี่ยนะครับต้องการเสียงประเภทแบบเสียงกลางหลบๆนะครับเสียงแหลมสูงๆนะครับเสียงเบสเยอะๆเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็นหูฟังเสียงแบบนี้ทุกอันเพียงแต่ว่าเจ้าไหนจะจูนได้ดีกว่าเจ้าไหนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยโดยแบบ direction ของเสียงจะมาทางนี้หมดเลยคือเบสเยอะๆนะครับกลางต่ำๆหน่อยแล้วก็แหลมสูงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกยี่ห้อนะครับเท่าที่ผมฟังมา Mifo เนี่ยเขาค่อนข้างมีแบบ มีทิศทางในการพัฒนาคุณภาพเสียงของหูฟังตัวเองโดยที่ อย่างตัวที่แล้วนะครับใน โอ เจ็ด ที่เป็นสอง driver เนี่ยก็จะได้รับ คนชอบก็ชอบไปเลยนะครับคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบเพราะว่าตัว Mifo โอ เจ็ด เดิมมันไม่ค่อยมีเบสนะครับมันเหมือนกับเป็นหูฟังที่เน้นเสียงร้องไปในทาง audiophile มากกว่าคือถ้าเราฟังเพลงแบบเพลงร้องเพลงแจ๊สเพลงอะไรพวกนี้นะครับ จะรู้สึกว่าเออมันเป็นหูฟังที่เสียงค่อนข้างดีแล้วก็คมชัดนะครับแล้วก็แต่พอเราไปฟังเพลงแบบที่มันตืดหน่อยมีเบสนะครับจะเห็นว่า Mifo โอ เจ็ด ตัวที่แล้วเนี่ยเบสมันไม่ค่อยดียังสู้ โอ ห้า Pro ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับมาในรอบนี้เขาก็เลยเอาใจตลาดหน่อยนึงด้วยครับโดยที่ พัฒนาตัวหูฟัง Mifo เจ็ด จาก สอง รุ่นที่เคยมีมายำรวมไปเหลือเป็นรุ่นเดียวไปเลยนะครับ โดยใช้ driver แบบใหม่ Carbon Nanotube อะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งผมลองใช้ตัวนี้มาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ เพื่อจะได้แบบอยากรู้ให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ ไม่เลยไม่อยากรีวิวลวกๆนะ ผมใช้ โอ เจ็ด เดิมอยู่ก่อนนะ ก็พบได้ว่าตัวนี้นะครับ พอฟังแว็บแรกนะครับ รู้สึกว่าเออเขาจูนเสียงเก่งนะ คือเสียงมันเหมือน Mifo โอ เจ็ด เดิมเลยนะครับ ไม่ได้ถึงไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างจากตัวเดิม คือเสียงกลางเสียงแหลมยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่จังหวะที่มีเสียงต่ำมาเป็นเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ทำได้ดีกว่าแบบคนละเรื่องไปเลยนะครับ คือคือ ถ้าท่านใดที่ชอบหูฟังที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าตัว Mifo โอ เจ็ด ตัวใหม่เนี่ยเป็นหูฟังตัวที่แบบ จัดว่าเป็นหนึ่งใน list ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ คือเสียงร้องดีมากนะครับ เสียงกลางก็ดีมากนะครับ รวมถึงเบส ซึ่งยังไม่ได้เยอะแบบอภิมหามหึมาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็เยอะพอที่จะทำให้เราฟังเพลงสนุกๆได้นะครับ รวมถึงเยอะกว่ารุ่นเดิมแน่นอนนะครับ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกเลยนะครับ ผมเลยคิดว่าอ๋อมิน่าเขาเลย ตัดสองรุ่นที่แล้วจากรายการผลิตไปเลย แล้วผลิตมาเหลือรุ่นนี้รุ่นเดียวไปเลย เพราะว่าเขาสามารถจูนให้เสียงอ่ะมันได้ดีตามที่เขาต้องการโดยที่ยังคง character เสียงแบบเดิมไว้นะครับ ก็เลยผลิตเหลือรุ่นนี้รุ่นเดียวไปเลยในส่วนของ Mifo โอ เจ็ด รุ่น Deep Bass นะครับ ปัจจุบันนี้เหลือขายอยู่รุ่นเดียวแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เชื่อว่า ในหูฟังงบไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณภาพวัสดุคุณภาพการผลิตนะครับ คุณภาพของเสียง chipset ที่ใช้อะไรเนี่ย ก็ถือว่าสอบผ่านหมดเลยนะครับ ไม่มีข้อติรวมถึง อีกส่วนหนึ่งที่ต้องน่าชื่นชมมากๆ คือมันเป็นหูฟังที่ อันนี้ผมยังไม่ได้บอกเนาะ มันเป็นหูฟังที่ใส่ค่อนข้างสบายนะครับ คือมันเป็นหูฟังที่แบบเนี่ยนะครับ ไปให้ดูรูปทรงนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ตัวหูฟัง Mifo เองนะครับ มันตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ อันนี้เป็นผมรู้สึกเพราะผมจะใช้ตอนนอนซะมากนะครับ คืออย่าง อย่างหูฟังหลายๆยี่ห้อเนี่ยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเสียงดีนะครับ อย่าง เค ซี อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าตัวหูฟังตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างใหญ่นะครับ คือคือพอเราใส่นอนเนี่ยมันเกิดความไม่ค่อยสบายอึดอัดนะครับ เพราะตัวตัวหูฟังมันค่อนข้างใหญ่ คือใส่แล้วมันแบบ มันมีอาการใส่นานๆ แล้วมันก็เจ็บเล็กน้อย ในขณะที่ Mifo โอ เจ็ด เนี่ยที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นที่แล้วนะครับ จะไม่ได้รับความรู้สึกนั้นเลย เนื่องด้วยตัวหูฟังตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ พอเราใส่เข้าไปในหูนะครับ ไม่ว่าจะนอนหรืออะไรบางทีนอนทับก็ยังไม่ค่อยเจ็บนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นอนนอนไปคือมันจะค้ำค้ำหูเลยนะครับ อันนี้มันใส่แล้วมันก็จะหลบแนบๆไปกับใบหูพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าให้คะแนนนะครับ คือสวมใส่ค่อนข้างสบายเลยทีเดียว นะครับ อันนี้เป็นแบบผมใช้เองนะ ผมก็เลยมีคอมเมนต์ส่วนนี้มานะครับ แล้วก็ เช่นเคยนะครับ ถ้ายังไงสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเรา หรือว่าช่องทางจำหน่ายต่างๆของทางร้านนะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ